เจี๊ยบพิจิตราสุดอาลัยสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักหลังรักษาไอนักเรียนพยาบาลกองทัพบกนานสองปี เจี๊ยบพิจิตราสุดอาลัยสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักหลังรักษาไอนักเรียนพยาบาลกองทัพบก นานสองปีนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของเจี๊ยบพิจิตราหลังเจ้าตัวได้สูญเสีย คุณยายลำไยสิริเวชภัณฑ์อันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางกำลังใจสำคัญจากสมาชิกทุกคนภายในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเจี๊ยบพิจิตราที่เฝ้าดูแลเคียงข้างคุณยายจวบจนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ ขณะเดียวกันบอยอนุวัฒน์นักร้องชื่อดังสามีของเจี๊ยบได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานพิธีรดน้ำศพของ คุณยายลำไยลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความอาลัยถึงว่ากราบลาคุณยายลำไยสิริเวชภัณฑ์ ผู้ที่เลี้ยงดูและเป็นผู้ให้ที่เป็นแบบอย่างให้ทั้งคุณแม่ครอบครัวและเจี๊ยบ ได้ดำเนินตามอย่างที่คุณยายได้กระทำเสมอมาขอแสดงความเสียใจแด่ครอบครัวสิริเวชภัณฑ์ อย่างสุดซึ้งด้วยความอาลัยยิ่งพร้อมกันนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมอัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน คุณยายลำไยสิริเวชภัณฑ์คุณยายของเจี๊ยบพิจิตราหลังจากคุณยายลำไย เข้ารับการดูแลของแพทย์เป็นเวลาสองสัปดาห์ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมณโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีและในส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพจะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้วายชน อย่างไรก็ตามเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้อย่าง ต่อเนื่อง